สวัสดีครับ ผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับเกม KartRider Rush Plus นะครับ ในวันนี้มันมีการอัปเดตตัวเกมใหม่นะฮะ ซึ่งทุกๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่มีการอัปเดตเกมมักจะมีอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเข้ามาเสมอในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ นั่นก็คือโหมดความสำเร็จนี่ฮะแถบนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ พอคลิกเข้ามาแตะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี กิจกรรมให้ทำเพิ่มเติมนะฮะเนี่ยก็จะมีรางวัลความสำเร็จก็คือเก็บได้เป็น trophy ได้ 500 trophy 1,000 trophies mass แล้วก็มีเป็น ป้ายต่างๆ ความสำเร็จต่างๆ นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยผมยังไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ พอเราแตะเข้ามาดูข้างบนตรงนี้ก็จะมีอีกเป็นป้ายยอดแชมป์เอ่ย อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็เป็น trophy อันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะครับ ซึ่งเวลาเราได้มาเนี่ยเราสามารถไปวางโชว์ไว้ในบ้านของเราได้ด้วยนะ คือ แบบนี้ครับ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ เดินมา นี่ผมได้มา 3 อันแล้วเห็นไหมครับ เวลาเราได้มาวางโชว์ได้ แต่ก่อนที่จะวางโชว์วางที่พื้นไม่ได้นะ เราต้องไปซื้อแท่นวางก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าฐานเกียรติยศเห็นไหมครับ ฐานวางถ้วยรางวัลนั่นเองฮะ แล้วพอซื้อมาปุ๊บก็เอามาวางโชว์อย่างนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ ในส่วนเนี่ยเราแตะเข้าไปในส่วนนี้ก็จะเป็น คนขับรถเก่านะฮะ โหมดความคนขับรถเก่าก็จะมี quest เนี่ยได้แต้มความสำเร็จเป็น trophy เห็นไหมฮะ แล้วก็เหรียญ K ด้วย login 7 วันได้แล้วเห็นไหมครับ ไม่ยากเย็นเนอะก็ตามเนี่ยมันจะมีอะไร quest แบบ ไม่ได้ยากมากแต่บางทีใช้เวลานาน เช่นแบบเนี่ย แข่งความเร็ว 8 ผู้เล่น 90 ครั้ง โหโคตรนานเลย อันนี้คือผมผ่านแล้วนะ ได้หมดแล้วนะฮะเนี่ย ส่วนแถบต่อไปก็จะเป็นปฏิบัติการเกินคาด อันบนสุดเนี่ยนัก drift เนี่ย drift ได้ 1,000 เมตรในครั้งเดียว อันนี้เป็น quest เจ้าปัญหาที่หลายคนสงสัยว่า drift ยังไง แต่ถ้าเกิดทำได้ได้ trophy ด้วยนะฮะ ได้ถ้วยรางวัลนะ แล้วก็ได้แต้มความสำเร็จก็คือ trophy ด้วยนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น ข้างล่างก็จะมี quest ต่างๆ ให้เราทำนะแบบเยอะมาก ส่วนแถบต่อไปนักผจญภัยครับเนี่ยก็เล่นด่าน 100 รอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ลองไปอ่านดูนะ มันมีเยอะแยะมากมายเลย เอาเพื่อนชวนเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนละกันนะครับ ขออนุญาตทำคลิปให้ทุกๆ คนก่อนละกันเนอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ quest เนี้ยมันต้องทำยังไงครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้ทำอีท่าไหนมันได้ 205/1000 ละ ส่วนด่านที่ใช้เล่นเนี่ย ตามไอคอนเมื่อกี้คุ้นๆไหมมันเป็นเลข 9 คุ้นๆด่านไหมครับ เดี๋ยวเราใช้เป็นโหมดจับเวลานะ ด่านที่จะใช้ก็จะเป็นด่านนี้ครับ Corkscrew เห็นไหมฮะว่ามันเป็นเหมือนรูปสัญลักษณ์เมื่อกี้เป็นเลข 9 หรือตัว G นั่นเองนะ มันเป็นวงกลมทั้งด่านเลย ส่วนเราจะ drift ยังไงให้มันยาวถึง 1 กิโลหรือ 1,000 เมตร หรือมากกว่านั้นเนี่ย เราจะใช้เทคนิค drift ไหลนั่นเองนะ วิธีการไม่ยากครับ ออกตัวปกติแบบนี้นะ เลี้ยวนิดนึงก่อนแล้วก็ drift ครับ แล้วพอ drift ปุ๊บเนี่ยให้เราแตะขวาปุ่มเดียวเลยนะ ย้ำๆไม่ต้องไปแตะปุ่มอื่นเลย แตะย้ำๆแบบนี้ range ความเร็วจะอยู่ประมาณ 150 กว่าๆนะ ถ้าเกิดเร็วมากกว่านี้หรือช้ามากกว่านี้ drift หายไปนะ drift หยุดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปชนกำแพงด้านหน้า หรือท้ายมาชนกำแพงด้านหลัง drift ก็หายเหมือนกัน drift ก็หยุดเหมือนกัน ถ้าเกิดวงมันแคบไปจะชนกำแพงด้านหน้าแล้วเนี่ย ก็ให้เราแตะช้าลง แต่ถ้าเกิด drift วงมันกว้างไปก็ให้แตะเร็วขึ้น ประคองรถเนี่ยให้อยู่ประมาณกึ่งกลางถนนแบบนี้มันจะ safe ที่สุดดูความเร็วด้วยนะครับ กะจังหวะให้มันพอดีพอดีนะครับ ลองดูจังหวะความเร็วในการกดของผมนะฮะ แล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ตามดูนะ มันอาจจะไม่สำเร็จภายในรอบแรกหรอก หรือรอบที่2ก็อาจจะไม่สำเร็จ แต่ว่าลองทำไปสักพักเนี่ย เราจะเริ่มจับจังหวะมันได้ แล้วมันก็จะไหลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ ไหลไปเรื่อยๆเลย drift หมดด่านเนี่ยยังไงก็ผ่าน 1,000 เมตร เพราะมันได้ประมาณ 3,000 กว่าเมตรแน่นอน 3,300 กว่าเมตรด้วยซ้ำครับ เขาให้ 1,000 ใช่ป่ะ เราทำ 3,000 กว่า ชั้น1ละ จะถึงละ เห็นไหมฮะ ผมก็เลี้ยงให้มันอยู่ประมาณกลางถนน จะถึงแล้วนะครับ ถึงพื้นแล้ว แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยปกติเลยครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว สำเร็จแล้วครับ ได้ไหม ยังไงก็ได้เห็นไหมครับ เพราะว่าเรา drift ไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 3,383 เมตร drift แบบต่อเนื่องไม่รู้ drift บ้า drift บออะไรโคตรจะ drift ยาวมาก 3 กิโลกว่า ไปดูกันหน่อยดีกว่าผ่านหรือยัง ได้ตัวถอดรหัสมา drift ขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องผ่านแหละ มันขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมฮะ เป็นรูปของขวัญเนอะ ผ่านแล้วเห็นไหมฮะ 1,000 เมตร เขาต้องการแค่ 1,000 กิโลเดียวเราเอา 3,000 กว่า แถมให้ได้ถ้วยรางวัลนัก drift ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูโหมดอื่นกันนิดนึงนักสะสมเห็นไหมฮะว่ารถเนี่ยมีรถถาวร5คันได้แล้วเห็นไหมได้ถ้วยมา10ใบเห็นไหมอันนี้นักแข่งถาวร10คนก็ได้มาอีก10ใบ มันก็สะสมอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะประมาณนี้เนอะแล้วก็นักการทูตเห็นไหมครับแต้มโค้ชถึง 1,200 แต้มก็นี่ผมได้แค่560เอง รับสิทธิ์เพิ่มนะครับ ความคุ้นเคยอะไรส่งกล้วยหมื่นชิ้นโอ้โหส่งกันบ้าบอมากต้องปลูกกล้วยเป็นสวนเลยนะแต้มบ้านก็มีนะครับบ้านในฝันเห็นไหมฮะว่าแต้มบ้านที่ 20,000 แต้มก็ได้ถ้วยได้เหรียญเคนะครับแล้วก็ต้อนรับบ้าน100 คนมาเที่ยวบ้านเรา200 คนมาเที่ยวบ้านเราแล้วก็300 คนนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวระดับ5ดาวของบูมฮิลโอเคเดี๋ยวเราเอาถ้วยรางวัลที่เราได้ใหม่ไปประดับบ้านซะหน่อยดีกว่าฮะไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับอ่ะไปก่อนที่จะวางได้ต้องซื้อแท่นเพิ่มอีกอันหนึ่งไปซื้อแท่นก่อนนะครับ ฐานเกียรติยศอันนี้ซื้อธรรมดาก็พอ 1,500 ลักซี่นะฮะ อันเดียวพอ อันเดียวพอ มีแค่นี้ แล้วก็แตะที่ตัวฐาน แล้วก็เลือกวางไปเลยครับได้มาแล้วครับประดับ ผมมั่นใจมากเลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องมีคนสะสมถ้วยรางวัล แล้วก็เปลี่ยนบ้านตัวเองเป็น Hall of Fame เนี่ย เอาถ้วยรางวัลมาประดับบ้านเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องมีแน่ๆเลยครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แต่ก่อนจากกันอย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Notification ให้ผมด้วยนะครับ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ